สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังสยามนิสสันTKFกระทุ่มแบนค่ะ วันนี้เรามีวิธีการดูสีที่เราทำมาเนี่ยว่าดีหรือไม่ดียังไง เขามีวิธีการดูยังไง เดี๋ยวเราไปหาพี่ฟ้ากันเลยค่ะ พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รักฟ้าผู้จัดการศูนย์ซ่อมสีและตัวถังสยามนิสสัน TKF สำนักงานใหญ่นะคะ
ค่ะพี่ฟ้าขอถามก่อนเลยว่าวิธีที่เราจะดูสีอะค่ะว่ามันดีหรือไม่ดีอันนี้มีวิธีการดูยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ดูจากชิ้นงานที่เราพ่นออกไปค่ะ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าเราก็จะมีการขัดสีแล้วเก็บงาน เราจะดูชิ้นงานจาก อย่างเช่น ถ้าเป็นสีขาวเราจะดูชิ้นงานว่ามีเม็ดสีไหม มีหลุมสีเป็น Symphonite ไหม ถ้ามีเราต้องทำการแก้ไขให้ลูกค้าก่อน แล้วเปรียบเทียบกับชิ้นงานเดิมที่ยังไม่มีรายการพ่น ดูความแตกต่างของสีค่ะว่าเหมือนกันหรือไม่ค่ะ
แล้วขั้นตอนล่ะคะพี่ฟ้าขั้นตอนในการซ่อมสีนี่มีขั้นตอนอะไรบ้าง
ขั้นตอนสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำสีขั้นตอนแรกก็คือการเคาะนะคะ แล้วก็การเตรียมพื้น การพ่นนะคะ แล้วก็การเก็บงานแล้วก็ส่งมอบลูกค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกขั้นตอนมีความสำคัญกับการทำสีทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะพี่ฟ้าแล้วระยะเวลาในการทำสีแต่ละคันอันเนี้ยใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ขึ้นอยู่กับชิ้นงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลหนักแผลเบา แต่ถ้าเป็นแผลเบาเนี่ย2 ถึง 3 ชิ้นเราใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์หรือ 7 วันนะคะ
ค่ะพี่ฟ้าแล้วถ้าลูกค้าสงสัยล่ะคะว่ารถที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นสีอะไรใช้รหัสสีรุ่นอะไรอันนี้จะดูได้ที่ไหนบ้างคะ
อันนี้เป็นความรู้ของคุณลูกค้าเลยค่ะ สามารถดูง่ายๆเลยนะคะ ที่รถแต่ละคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์จะมีแผ่นเพจอะค่ะ แล้วเขาจะบอกเลขตัวถังบอกรุ่นรถแล้วก็บอกสีรถอะค่ะ ซึ่งของเราง่ายๆ อย่างสีขาวมุกของเราก็จะเป็น QX1 สีดำก็จะเป็น G42 ง่ายๆเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเรื่องราคาล่ะคะพี่ฟ้า
เรื่องราคา ถ้าเป็นในการทำสีรอบคันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ขึ้นไป จนถึง 40,000 บาทค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้านะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเงินสดเนี่ยก็จะลด 15-20%เลย รีบๆเข้ามาใช้บริการกันนะคะ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่ได้ทำสีทั้งคันแต่ว่าทำเฉพาะเป็นบางจุดอันนี้คิดเท่าไหร่ยังไงคะ
ชิ้นละอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจที่ทำสีล้อแม็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อไฮเปอร์ ล้อธรรมดา ล้อแม็กหน้าเงา ราคาเริ่มต้นที่ 3,000 บาท ส่วนลด 10%นะคะ อย่าลืม แต่ในการรับประกันงานสีก็จะรับประกันงานสีที่ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ แล้วเราก็รับประกันภัยทุกประเภทชั้น 1 ซ่อมห้างซ่อมอู่ เราเข้ามาคุยกันได้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลย เบอร์แรกนะคะ 0982718894 แล้วเบอร์ส่วนตัวของฟ้าก็คือ 061-414-6668 ค่ะ ติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะแล้วเราก็ได้รู้ถึงขั้นตอนราคาแล้วก็วิธีการสังเกตนะคะว่าสีที่เราทำไปเนี่ยดีหรือไม่ดียังไงเขามีวิธีดูกันยังไงบ้างวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ฟ้ามากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่อง NISSAN TKF ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณ
แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ